สวัสดีครับ นี่มื้อนี้มาเบิ่งท่อนพันธุ์หญ้าในครับ มีจำหน่ายเด้อครับพี่น้อง ท่อนพันธุ์หญ้าใน กิโลละ 5 บาทครับ รับหน้าสวนครับ แบบกระสอบก็มีครับ แบบกระสอบก็ส่ง สอบละ 350 บาทครับ เก็บเงินปลายทาง พร้อมค่าส่งเรียบร้อยเด้อครับ ไผสนใจก็ติดต่อได้เด้อครับ 0883332008 ครับ นี่ กำลังหดน้ำครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ หดน้ำสปริงเกอร์ครับ ไผสนใจก็ติดต่อเด้อครับ 0883332008 คันบ่ทันได้พร้อมปลูกก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อครับ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปครับ เพื่อพร้อมปลูกก็จั่งสั่งครับผม บางคนบ่ทันพร้อมนะ บางคนพร้อมแล้ว พร้อมแล้วก็สั่งได้เลยครับ พร้อมตัดครับ นี่ ฝากกดติดตามไว้ครับ สวัสดีครับ